ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ทางเลือกของหยูหัว ในโถงหยกพิสุทธิ์ของนิกายเต๋าหยกพิสุทธิ์ ใบหน้าของหยูหัวเต็มไปด้วยความตกใจหลังจากได้ยินสิ่งที่ผู้อาวุโสหูและคนอื่นๆรายงาน เด็กคนนี้เป็นของจริง ช่างน่าเสียดายน่าเสียดาย ถ้าเขาสามารถเป็นศิษย์ของข้าเพื่อให้เราเลี้ยงดูเขาอย่างเต็มที่ แม้ว่าเขาจะฝึกฝนเทคนิคการปรับแต่งร่างกาย แต่เขาก็อาจจะสามารถสืบทอดนิกายเต๋าของข้าได้ภายในเวลาไม่ถึงร้อยปีและแซงหน้าพวกเราและกลายเป็นความหวังของการเติบโตของนิกายหยูหัวถอนหายใจซ้ำและซ้ำเล่า ใช่แน่นอน น่าเสียดายที่เด็กคนนี้ดื้อรั้นเจ้านิกายเจ้าต้องการให้ข้าลักพาตัวเขาที่นี่หรือไม่ผู้อาวุโสหูกล่าวว่า นั่นคือสิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุดในตอนนี้ ไม่เรายืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเราจะทำสิ่งที่น่ารังเกียจเช่นนิกายปีศาจได้อย่างไรหยูหัวกล่าวอย่างจริงจัง ผู้อาวุโสหูถอนหายใจอย่างขุ่นเคือง ผู้อาวุโสหูแม้ว่าเด็กคนนี้จะไม่ได้เข้าร่วมนิกายของเรา แต่เขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางดั้งเดิมของเรา เราต้องปกป้องและช่วยเหลือเขาเราไม่สามารถปล่อยให้เด็กคนนี้ได้รับอันตรายจากนิกายปีศาจและตายตั้งแต่ยังเด็ก หากวันหนึ่งเด็กคนนี้สามารถเติมเต็มศักยภาพในอนาคตได้เขาจะกลายเป็นความหวังของนิกายเต๋าแห่งราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ของเราหยูหัวกล่าวอย่างจริงจัง เข้าใจแล้วผู้อาวุโสหูกุมมือของเขาเขารู้ว่าผู้นำนิกายกังวลเกี่ยวกับสวัสดิภาพของโลกและทุกอย่างอยู่ในเรื่องของภาพรวม ผู้นำนิกายผู้นำนิกายข่าวร้ายในขณะนี้ผู้อาวุโสคนหนึ่งวิ่งเข้าไปข้างในด้วยความตื่นตระหนกพร้อมกับกล่องไม้ในมือ เกิดอะไรขึ้นหัวใจของ หยูหัวเต้นแรงในขณะที่การแสดงออกของเขาตึงเครียด เขาได้รับข่าวร้ายมากเกินไปในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ประการแรกศาลาวารีสวรรค์ถูกทำลายโดยบุตรปีศาจ จากนั้นเขาได้ยินว่ามังกรวารีปีศาจปรากฏตัวในทะเลดำของจังหวัดหยุนน้ำท่วมสามเมืองและก่อให้เกิดความสูญเสียและความทุกข์ยากแก่ทุกชีวิต ไม่นานมานี้เขาได้ยินว่านิกายปีศาจนรกสมรู้ร่วมคิดกับเผ่าราชาหมาป่าทะเลทรายเพื่อรุกรานจังหวัดโม่ของราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ สิ่งสุดท้ายที่เขาอยากได้ยินคือคำว่าแย่ แน่นอนสิ่งที่ทำให้เขากังวลมากที่สุดก็คือบุตรปีศาจที่หายไปหลังจากทำลายศาลาวารีสวรรค์ เขาเดาได้อย่างคลุมเครือว่าพลังของบุตรปีศาจนั้นลดลงอย่างมากหลังจากถูกผนึกมานาน แม้ว่าเขาจะทำลายศาลาวารีสวรรค์แต่มีแนวโน้มว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากคมดาบหลังจากที่ฉานรัวซุยใช้เลือดจากแก่นแท้จิตวิญญาณของเธอเป็นเครื่องสังเวย ดังนั้นเขาอาจซ่อนตัวชั่วคราวเพื่อพักฟื้นหรืออาจออกจากราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามตราบใดที่บุตรปีศาจไม่ถูกกำจัดเขาจะรู้สึกราวกับมีหนามทิ่มแทงที่หลังของเขา ดังนั้นทุกครั้งที่เขาได้ยินผู้อาวุโสมาตะโกนว่า ข่าวร้าย ปฏิกิริยาแรกของเขาคือบุตรปีศาจมาถึงแล้ว เจ้านิกายผู้อาวุโสหู ผู้อาวุโสชูและผู้อาวุโสหลิวถูกจับโดยนิกายปีศาจนรกเมื่อเร็วๆนี้นิกายปีศาจนรกได้ส่งผู้อาวุโสหลิวกลับมาผู้อาวุโสมากล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม จากนั้นเขาก็ยื่นกล่องไม้ในมือซึ่งมีหัวมาให้ อะไรนะหยูหัวรู้สึกเพียงว่าสายฟ้าผ่ากลางใจของเขา เมื่อมองไปที่ศีรษะของผู้อาวุโสหลิวเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก สารเลวโม่หลินไอสารเลวหยูหัวไม่สามารถระงับความโกรธของเขาในขณะที่เขากำหมัดแน่น พลังทางจิตวิญญาณที่เข้มข้นระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาเสื้อคลุมเต๋าของเขากระพือและดวงตาของเขาก็ลุกโชนด้วยความโกรธ ผู้อาวุโสหูผู้อาวุโสชูและผู้อาวุโสหลิวเดิมเป็นผู้นำกลุ่มสาวก พวกเขาไปที่จังหวัดหยุนเพื่อปราบมังกรวารีปีศาจและช่วยคนธรรมดาจากความชั่วร้ายพวกเขาคาดไม่ถึงว่านิกายปีศาจนรกจะเปิดการโจมตีในขณะนี้พวกเขาถึงกับฆ่าผู้อาวุโสหลิว หยูหัวจะไม่โกรธได้อย่างไร โม่หลิน เจ้ากำลังประกาศสงครามกับนิกายเต๋าหยกพิสุทธิ์หรือไม่การจ้องมองของหยูหัวเต็มไปด้วยจิตสังหาร แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการเริ่มทำสงครามกับนิกายปีศาจนรก แต่เขาก็ไม่ต้องการให้ผู้คนตายเป็นจำนวนมากและเกิดการนองเลือดมากขึ้น อีกทั้งโลกก็ไม่สงบสุขเหล่าปีศาจออกอาละวาดและยังมีการคุกคามจากบุตรปีศาจอีก เห็นได้ชัดว่านิกายปีศาจจนรกไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้อีกต่อไป สงครามเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บัดซบโม่หลินเจ้านิกายข้ายินดีที่จะพาคนไปช่วยพวกเขาตาของผู้อาวุโสมาเป็นสีแดงและเขากำลังโกรธ อาผู้นำนิกาย โม่หลินยังบอกด้วยว่าให้ท่านไปที่เมืองทางเหนือของจังหวัดโม่เพื่อเจรจากับเขาถ้าไม่ไป เขาจะส่งหัวมาทุกวัน เสียงของผู้เฒ่ามาอ่อนแรงลงเรื่อยๆขณะที่เขาพูด อย่างไรก็ตามเขารีบตะโกนว่าเจ้านิกายนี้เป็นส่วนหนึ่งของกับดักอย่างแน่นอน ท่านต้องไม่ตกหลุมพรางของโม่หลิน ถูกตังเจ้านิกายอาจมีกับดักอยู่ที่นั้นอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปก่อนเราต้องวางแผนกันก่อนผู้อาวุโสอีกคนที่อยู่ข้างๆรีบแนะนำเขารู้ว่าอยู่หัวปกป้องนิกายของเขามากเมื่อเขาเห็นผู้อาวุโสหลิวถูกสังหารและสาวกนิกายของเขาถูกจับเขาจะไม่ระงับความโกรธของเขา ถ้าข้าไม่ไปผู้อาวุโสหูและคนอื่นๆจะตายกันหมดแม้ว่าโม่หลินคนนั้นจะซุ่มโจมตีข้าก็ต้องไปด้วยมิฉะนั้น ข้าจะเผชิญหน้ากับสาวกของนิกายทั้งหมดในอนาคตได้อย่างไรหยูหัวโกรธมาก เขาทนไม่ได้ที่จะเห็นผู้อาวุโสและสาวกของนิกายของเขาถูกฆ่าตายทีละคน เจ้านิกายท่านไปไม่ได้ให้ข้าทำมัน ข้าจะพาศิษย์ไปพบกับโม่หลินผู้นั้น ถ้ามีกับดักจริงๆข้าจะยอมตายผู้อาวุโสมากล่าว ผู้อาวุโสมาอย่าเพิ่มความวุ่นวายในเวลานี้เราต้องสงบสติอารมณ์เราต้องไม่ตกหลุมพรางของโม่หลินผู้อาวุโสเฉินตะโกน ผู้อาวุโสมาเงียบไป ห้องโถงตกอยู่ในความเงียบเป็นเวลานาน หยูหัวกำลังเดือดอยู่ภายในถ้าเขาไปเขาอาจจะกระโดดลงไปในกับดัก ถ้าเขาไม่ไปเขาจะไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขาได้เขาอาจจะมีปัญหากับหัวใจเต๋าของเขาในอนาคตหากเขาไม่ทำอะไรเลยและเฝ้าดูสมาชิกนิกายของเขาถูกสังหาร เขาจะไม่สามารถมองหน้าบรรดาศิษย์อีกต่อไป เขาไม่ต้องการถูกมองว่าเป็นคนขี้ขลาดและไม่ต้องการถูกดูหมิ่น ในขณะนี้ศิษย์อีกคนหนึ่งรายงานว่าจู้เสี่ยวเทียนจากตระกูลจู้ในจังหวัดเหลียงมาที่นี่เพื่อขอเข้าพบเขามีบางอย่างที่จะบอกหยูหัว นำตัวเขามาเดี๋ยวนี้หยูหัวสั่ง หลังจากนั้นไม่นานจู้เสี่ยวเทียนก็ถูกพาตัวเข้าไปในห้องโถงหลังจากทักทายกันแล้ว จู้เสี่ยวเทียนก็ตรงเข้าเรื่องทันทีเจ้านิกายหยูหัวท่านน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับนิกายปีศาจนรกที่สมรู้ร่วมคิดกับเผ่าราชาหมาป่าทะเลทรายเพื่อโจมตีจังหวัดโม่ใช่ไหม แน่นอนหยูหัวพยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง เครือข่ายข่าวกรองของตระกูลจู้ได้สอบถามเกี่ยวกับข่าวที่น่าตกใจเช่นกัน มันเกี่ยวกับนิกายปีศาจนรก ดังนั้นข้าจึงมาเพื่อแจ้งให้เจ้านิกายทราบจู้เสี่ยวเทียนกล่าวต่อ กรุณาพูด นายน้อยจู้ ว่ากันว่าโม่หลินกำลังหลอมดาบปีศาจที่ไม่มีใครเทียบได้จู้เสี่ยวเทียนบอกหยูหัวในรายละเอียดเกี่ยวกับโม่หลินที่หลอมดาบสังหารปีศาจ และตอนนี้เขาขาดคนคนหนึ่งที่มีกายวิญญาณโลหะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เฒ่าหยูหัวผู้อาวุโสเฉินผู้อาวุโสหูและคนอื่นๆมองหน้ากันด้วยความตกใจ เจ้านิกายข้ารู้ว่ามีกับดักในการเจรจาครั้งนี้เขาลักพาตัวผู้อาวุโสหูและคนอื่นๆเพื่อหลอกล่อท่านเจ้านิกายไม่ว่ายังไงก็ไปไม่ได้ผู้อาวุโสเฉินแนะนำอีกครั้ง ทุกคนรู้ว่าหยูหัวมีร่างกายวิญญาณที่เป็นโลหะแรงจูงใจของโม่หลินนั้นชัดเจน หยูหัวเงียบลงเขายังชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสีย ถ้าเขาตกหลุมพรางจริงๆและปล่อยให้ โม่หลินหลอมดาบสังหารปีศาจสำเร็จโลกจะต้องทนทุกข์ทรมานจริงๆถูกตังเจ้านิกายอยู่หัวท่านต้องสงบสติอารมณ์ในขณะนี้การเสียสละเพียงเล็กน้อยก็ดีกว่าการเข่นฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลก ตอนนี้นิกายปีศาจนรกและเผ่าราชาหมาป่ายึดครองจังหวัดโม่แน่นอนว่าจะต้องได้รับความโกรธเกรี้ยวจากสวรรค์และความไม่พอใจของทุกคนผู้ปลูกฝังทั้งหมดของโลกจะรุมโจมตีพวกเขา ทำไมเจ้านิกายอยู่หัวไม่ใช้โอกาสนี้ในการเป็นพันธมิตรกับนิกายเต๋าทั้งหมดของราชวงศ์เซี่ย อันยิ่งใหญ่ของเราเพื่อปราบปรามนิกายปีศาจนรก นอกจากนี้ตามความรู้ของข้าจักรพรรดิกำลังเตรียมส่งกองทัพชั้นยอดไปยังจังหวัดโม่ในเวลานั้นทหารม้าของราชวงศ์เซี่ยจะยับยั้งกองทัพของเผ่าราชาหมาป่าและท่านอาจใช้โอกาสนี้นำนิกายเต๋าเข้าโจมตีนิกายปีศาจนรกแม้ว่าเราจะไม่สามารถทำลายพวกมันได้ในคราวเดียวแต่อย่างน้อยเราก็สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับนิกายปีศาจนรกและป้องกันไม่ให้หลอมดาบสังหารปีศาจสำเร็จได้ ตอนที่ยี่สิบสองเจ้าไม่ได้รู้อะไรเลย ข่าวที่ว่านิกายปีศาจนรกพิชิตพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดโม่ด้วยความช่วยเหลือจากเผ่าราชาหมาป่าทะเลทราย แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ โลกสั่นสะเทือนเมื่อความตื่นตระหนกแพร่กระจาย เนื่องจากสาวกของนิกายปีศาจนรกได้ครองตำแหน่งมังกรซ่อนไปแล้วครึ่งหนึ่งมันเป็นสิ่งย้ำเตือนให้ทุกคนรู้ว่านิกายปีศาจนรกนั้นน่ากลัวและทรงพลังเพียงใด การจัดอันดับเต๋าสวรรค์ดูเหมือนจะปกคลุมไปด้วยเมฆมืดที่น่าสะพรึงกลัวมันปกคลุมทั้งราชวงศ์และสามัญชนทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ นอกจากนี้ข่าวของบุตรปีศาจที่ทำลายศาลาวารีสวรรค์ได้ทำให้เกิดเงาเหนือจิตใจของผู้คนในราชวงศ์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้นิกายปีศาจนรกได้รุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่พร้อมกับเผ่าราชาหมาป่าทะเลทรายสังหารแม่ทัพที่มีชื่อเสียงของราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่เย่กูเซิงและกองทัพของเขา สำหรับคนทั่วไปนี่เป็นสัญญาณของการล่มสลายของอาณาจักรของพวกเขา ยิ่งกว่านั้นตระกูลราชาหมายังเป็นหนามยอกอกอยู่ในใจของประชาชนแห่งราชวงศ์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่เสมอมา การปรากฏตัวของพวกเขาเป็นเหมือนดาบที่ห้อยอยู่เหนือหัวของพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะจินตนาการถึงความตื่นตระหนกของพวกเขาเมื่อพวกเขาได้ยินว่าเผ่าราชาหมาป่าบุกจังหวัดโม่ ดังนั้นความไม่มั่นคงและความหวาดกลัวจึงแผ่ขยายไปทั่วอาณาจักร ในพระราชวังของราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ในห้องของจักรพรรดิ ไอไอไออาการบาดเจ็บของเย่กูเซียงร้ายแรงไหม บนเตียงมู่หลงซางที่ป่วยและอ่อนแอถามอย่างอ่อนแรง เขาเกือบจะตายทันทีด้วยความโกรธเมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับสถานการณ์ของจังหวัดโม่ เย่กูเซิงเสียชีวิตในการสู้รบและเย่กูเซียงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน หมายความว่าราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ได้สูญเสียแม่ทัพที่โดดเด่นไปสองคนในคราวเดียว การสูญเสียดินแดนส่วนใหญ่ของจังหวัดโม่เป็นการระเบิดครั้งใหญ่ ปัจจุบัน เราได้ส่งเขากลับไปที่ตระกูลเย่แล้ว ชีวิตของเขาไม่ตกอยู่ในอันตรายอีกต่อไป แต่คงจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเข้าสู่สนามรบในเร็วๆนี้แม่ทัพใหญ่เจ้าชิวกล่าวว่าคนเดียวที่สามารถนำกองทัพเข้าสู่สงครามได้ในตอนนี้คือเย่กูซิงจากตระกูลเย่ แต่ปัจจุบันเขากำลังปกป้องชายแดนของจังหวัดชิงอยู่ จากนั้นส่งเย่กูซิง มู่หลงซาง กล่าว ฟาบาทราชวงศ์ซีเหลียงอาจฉวยโอกาสโจมตีนายกรัฐมนตรีจุ้งหยวน กล่าว ด่านยอดเขาหยกของชิงโจว ง่ายต่อการยึดและยากที่จะบุกรุกแม้ว่าราชวงศ์ซีเหลียงต้องการโจมตีพวกเขาก็ไม่สามารถทะลวงพรมแดนได้ในเวลาอันสั้น สงครามทางตอนเหนือเป็นเรื่องเร่งด่วนมากขึ้นในตอนนี้ เราต้องหยุดเผ่าราชาหมาป่าไม่ให้รุกไปทางใต้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมู่หลงซางพูดอย่างอ่อนแรง จากนั้นไออย่างรุนแรง ในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาอำนาจทางทหารของราชวงศ์ซีเหลียงเหนือกว่าราชวงศ์เซี่ยอย่างมากกว่าทศวรรษที่ผ่านมาราชวงศ์ซีเหลียงรุกรานราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่และผนวกดินแดนขนาดใหญ่ ในท้ายที่สุดราชวงศ์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยกแคว้นเหวินทั้งหมดให้กับราชวงศ์ซีเหลียงและชดเชยด้วยทองคำเงินและสมบัติจำนวนมาก เขาถึงกับส่งเจ้าหญิงหลายคนไปโดยการแต่งงานทางการเมืองเพื่อแลกกับความสงบสุขกว่าสิบปี อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาราชวงศ์ซีเหลียงดูกระวนกระวายใจและกระตือรือร้นที่จะสร้างปัญหา ราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ในปัจจุบันกำลังเผชิญกับภัยคุกคามทั้งภายในและภายนอก อย่างไรก็ตามมู่หลงซาง รู้ว่าเขาเหลือเวลาอีกไม่มากเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก จู้หงหยวนเงียบลงเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับสงครามและเขาก็ไม่มีความคิดที่ดีกว่านี้ในตอนนี้ ทางเหนือนั้นเร่งด่วนกว่าทางตะวันตก พวกเขาสามารถยกดินแดนเพิ่มเติมทางตะวันตกเพื่อแลกกับความสงบสุขชั่วคราว ในทางกลับกันผู้บุกรุกทางตอนเหนือต้องการที่จะกินเนื้อและดื่มเลือดพวกเขาฆ่าปล้นและก่ออาชญากรรมฉาวโฉ่ทุกประเภทพวกเขาเป็นคนป่าเถื่อนที่ไม่สามารถเจรจาด้วยได้ จังหวัดโม่ของราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่นิกายปีศาจนรก โม่หลินผู้นำนิกายแห่งนิกายปีศาจนรกถอดหน้ากากออกและเดินไปหาชายวัยกลางคนที่ถูกคุมขังด้วยอุปกรณ์เวทมนต์ชิ้นหนึ่งเขาพูดด้วยรอยยิ้มที่เย็นชาชิงหยุนซีอาจเป็นเวลานานแล้วที่มีคนมาพูดกับเจ้าแบบนี้ ชายคนนั้นหันศีรษะไปตามเสียงและใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาก็แสดงอาการประหลาดใจเล็กน้อยเป็นเจ้านั้นเอง ชายคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหลี่ชิงหยุนพ่อของหลี่หยู่ หลี่ชิงหยุนอยู่ในเมืองชิงหงซึ่งอยู่ห่างจากเมืองลั่วเหอประมาณสามสิบกิโลเมตรหลอกให้ตระกูลใหญ่ลงทุนในวิหารเต๋าของเขา ในท้ายที่สุด เขาเพิ่งช่อฉนเงินจำนวนมากเมื่อเขาถูกลักพาตัวโดยนิกายปีศาจนรก ในตอนแรกเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยนิกายปีศาจจนรกใช้กินยาผิดหรือไม่ อะไรคือจุดประสงค์ของการลักพาตัวคนที่ไม่มีใครเหมือนเขาที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากหน้าตาที่หล่อเหลา อย่างไรก็ตามเมื่อเขาได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของหัวหน้านิกายนิกายปีศาจนรกโม่หลินเขาก็ตระหนักได้ทันที ศัตรูจะต้องพบกันบนถนนแคบๆอย่างแน่นอน มีอะไรผิดปกติเจ้าไม่สามารถอยู่ในลัทธิปีศาจนรกได้อีกต่อไปและมาที่ราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่เพื่อสร้างนิกายของเจ้าเองหลี่ชิงหยุนถามด้วยรอยยิ้ม โม่หลินตะคอกอย่างเย็นชาในขณะที่เขามองไปที่หลี่ชิงหยุนด้วยสีหน้าเยาะเย้ยและพูดว่าเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดให้ร้ายข้าที่นี่ในฐานะบุตรศักดิ์สิทธิ์ผู้เกรียงไกรและโด่งดังแห่งแดนสวรรค์ศักดิ์แท้จริงแล้วเจ้าตัดเส้นทางสู่ขอบเขตรับรู้ความว่างเปล่าและสังหารผู้เชี่ยวชาญเต๋าหลายคนเพื่อสตรีปีศาจไม่ว่าข้าจะคิดอย่างไรการกระทำเช่นนี้ของเจ้าดูเหมือนพวกเราเช่นกันหลี่ชิงหยุนข้าคิดว่าเจ้าน่าจะเข้าร่วมลัทธิปีศาจนรกของเราในตอนนั้นจริงๆโม่หลินมองไปที่ หลี่ชิงหยุนอย่างหยอกล้อ หลังจากที่การจัดอันดับสวรรค์เต๋าได้เปิดเผยยอดอัจฉริยะของราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่คือหลี่หยู่เขาก็ได้ยินชื่อของหลี่ชิงหยุนโดยบังเอิญระหว่างที่เขาสืบสวนเรื่องนิกายค่อนข้างใหญ่ เขาไม่ได้คาดหวังว่าหลี่ชิงหยุนผู้ซึ่งพร่างพรายราวกับดวงดาวมีพลังราวกับเทพเจ้าผู้เขย่าโลกและเป็นผู้นำยุคจะกลับกลายเป็นเช่นนี้ ปรากฏในสถานที่เล็กๆเช่นนี้ในราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ ย้อนกลับไปในยุครุ่งเรืองของเขาหลี่ชิงหยุนได้ต่อสู้กับโลกด้วยตัวเองเพื่อผู้หญิงที่เขารักแม้ว่ามันจะทำให้เกิดความปั่นป่วนและทำลายโลกการบ่มเพาะและมีคนไม่กี่คนในโลกที่รู้เรื่องนี้ อาจมีบางคนในราชวงศ์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยได้ยินเหตุการณ์นี้ถึงกระนั้นก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักหลี่ชิงหยุน โม่หลินมาจากลัทธิปีศาจนรกในอาณาจักรผู้เป็นสุดยอดและเป็นสมาชิกหลัก ดังนั้นเขาจึงพบและต่อสู้กับหลี่ชิงหยุนหลายครั้ง พวกเขารู้จักกันด้วย ในฐานะบุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนสวรรค์ศักดิ์หลี่ชิงหยุนเคยเป็นผู้นำในอดีตและสังหารสาวกระหนับไม่ถ้วนของลัทธิปีศาจนรก น้องสาวสุดที่รักของเขาเสียชีวิตภายใต้ดาบของหลี่ชิงหยุนในปีนั้น ดังนั้น เขาและหลี่ชิงหยุนจึงถูกพิจารณาว่าเข้ากันไม่ได้ อย่างไรก็ตามหลี่ชิงหยุนมีพลังมากเกินไปในตอนนั้นแม้แต่เขาสิบคนเองก็ยังเทียบไม่ติดครั้งหนึ่งเขาเคยมีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวที่จะอยู่ภายใต้ความเมตตาของผู้ชายคนนี้ ใครจะคิดว่าโลกไม่แน่นอนและบุตรแห่งสวรรค์ผู้ได้รับพรคนนี้จะตกจากฟ้าในชั่วข้ามคืนหลี่ชิงหยุนกลายเป็นขยะที่ถูกดูหมิ่นโดยผู้คนในเส้นทางเต๋าและชื่อเสียงของเขาก็ถูกทำลายเมื่อเขาถูกขับออกจากอาณาจักรผู้เป็นสุดยอด จากนั้นเขาก็หายไปและค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำของทุกคน โม่หลินไม่คาดคิดว่าจะพบเขาที่นี่ในราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ ถุยอย่ายกยอตัวเอง พวกเจ้าไม่คู่ควรหลี่ชิงหยุน ตะคอก โม่หลินคว้าคอเสื้อของหลี่ชิงหยุนและตะโกนด้วยความโกรธว่าหลี่ชิงหยุนหยุดทำตัวเย่อหยิ่งที่นี่ เจ้าคิดว่าเจ้ายังคงเป็นชิงหยุนซีในตอนนั้นหรือไม่ ระดับการบ่มเพาะของเจ้าถูกทำให้พิการโดยผู้ปลูกฝังของดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเส้นลมปราณของเจ้าก็ถูกทำลายโดยสมาชิกของนิกายเต๋าของเจ้า อะไรคือความแตกต่างระหว่างเจ้ากับถังขยะในตอนนี้ใครก็ตามที่เป็นสาวกของข้าสามารถขยี้เจ้าให้ตายได้ง่ายๆถ้าอยากฆ่าข้าก็ฆ่าข้าสิ ไม่ต้องพูดไร้สาระหลี่ชิงหยุนไม่ดูร้อนใจ ด้วยประสบการณ์ชีวิตมากมายเขาไม่สนใจชีวิตและความตายมานานแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ในเงื้อมมือของโม่หลินเขาไม่เคยคิดที่จะรอดชีวิตไปได้ หืมถ้าอย่างนั้นเจ้าอาจจะต้องรอเมื่อเจ้ากับลูกชายกลับมารวมกัน ข้าจะส่งเจ้าทั้งสองไปเป็นการส่วนตัว เมื่อหลี่อยู่ลูกชายของเจ้าอยู่เคียงข้าง เจ้าจะไม่เหงาอีกต่อไปเมื่อต้องเดินทางไปยมโลกโม่หลินพูดด้วยรอยยิ้มที่เย็นชาสายตาของเขาเย็นชา เจ้าต้องการใช้ข้าเพื่อล่อหลี่อยู่มาที่นี่การแสดงออกของหลี่ชิงหยุนเปลี่ยนไปในขณะที่เขาแสดงสีหน้าตกใจ ฮ่าฮ่าแล้วไงต่อล่ะกลัวเหรอโม่หลินหัวเราะเขาพอใจอย่างมากกับปฏิกิริยาของหลี่ชิงหยุน เขาต้องการให้หลี่ชิงหยุนรู้สึกถึงความรู้สึกที่ถูกครอบงำด้วยความกลัว ไม่แค่นิกายปีศาจนรกของเจ้าจบสิ้นแล้ว คำตอบของหลี่ชิงหยุนทำให้โม่หลินตกใจ อะไรเจ้าหมายความว่ามีโอกาสที่หลี่หยู่สามารถทำลายนิกายปีศาจนรกของข้าได้หรือไม่ฮ่าฮ่าฮ่าหลี่ชิงหยุนเจ้าพยายามที่จะข่มขู่ข้าเจ้าควรหาเหตุผลที่เป็นไปได้ก่อน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเด็กเหลือขออย่างหลี่หยู่ สามารถคว่ำสวรรค์ได้ แม้ว่าเขาจะเป็นคนแรกในการจัดอันดับมังกรซ่อนนั่นเป็นเพียงการจัดอันดับในกลุ่มผู้เยาว์ เจ้าคิดว่าเขาอยู่ยงคงกระพันจริงๆเหรอ แล้วเจ้าไม่คิดว่าการใช้ลูกชายของเจ้าเพื่อทำให้คนอื่นกลัวมันน่าอายเหรอหลี่ชิงหยุนเจ้ายิ่งหลงผิดมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งเจ้ามีชีวิตอยู่นานมากขึ้นข้ายิ่งดูถูกเจ้าจริงๆเพื่อมีคนมากมายที่ดูถูกข้าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครเจ้าควรคิดให้ดีเกี่ยวกับคำพูดสุดท้ายของเจ้าหลี่ชิงหยุนไม่สามารถใส่ใจที่จะพูดคุยเรื่องไร้สาระกับโม่หลิน เขาคิดว่าโม่หลินลักพาตัวเขาเพื่อแก้แค้นในสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เขาไม่ได้คาดหวังว่าเพื่อนคนนี้จะต้องการจัดการกับหลี่หยู่ เจ้าคนโง่เขลาของลัทธิปีศาจเจ้าไม่รู้ถึงพลังของลูกชายข้า